สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดร้านเนาะทุกคนใครอยากถามอะไรก็ถามได้ มีคนพูดถึงเรื่องสสคนนั้นสสคนนี้ดร.มัลลิกาเนี่ย ไม่ได้ไฟกับเขานะ <laughs> มึงเข้าใจไหม มีคนถามบอกว่าทำไมสสคนนั้นถึงไม่กล้าพูดถึงดร.มัลลิกา แล้วทำไมเขาจะต้องกล้าหรือไม่กล้าล่ะ ทำไมเขาถึงจะกล้าหรือไม่กล้าพูดถึงฉันล่ะ ทำไมเขาถึงจะกล้าหรือไม่กล้าล่ะทำไมอ่ะ เวลาคุณดูข่าวอะ เวลาคุณดูข่าวคุณต้องดูอเจนดา คุณอย่าแบ่งพวก คุณดูที่ประเด็นคุณดูอเจนดาคุณดูที่อเจนดาอเจนดาคืออะไรอเจนดาคือความ มุ่งหมายของเขาว่า เขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาพูดทำไมเขาทำไมเขาถึงพูดทำไมเขาถึงเปิดประเด็น ส่วนกรณีอังคณาเนี่ยคนละพวกกับไอซ์ ส่วนกรณีไอซ์เนี่ย เขาเป็นสสในสภากำลังเล่นเรื่องอะไรอยู่มึงดูให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย และเป้านิ่งของไอซ์คืออะไร เธอเข้าใจยัง ไอซ์กับโรมรังสีมันกำลังทำในสิ่งที่สสในสภาคนอื่นไม่ทำ ขณะเดียวกันเนี่ย ไอซ์กับรังสีมันเนี่ยกำลังจะ ทำไมเธอ ดูรายการดร.มัลลิกามาตั้งนานทำไมเราไม่ฉลาดวิเคราะห์ล่ะเราต้องฉลาดวิเคราะห์ว่าทำไมเขาหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้ มีคู่พิพาทเป็นกันจอมพลังอ่ะถูกต้องที่สุดแล้ว คุณจะ มายุให้ดร.มัลลิกาเนี่ยไปอยู่ข้างใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เพราะประเด็นที่เขากำลังถกเถียงกันอยู่เป็นประเด็นที่สังคมก็คาใจและเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมควรจะได้รับความรู้จากกรณีที่ไอซ์กับกันจอมพลังเนี่ยไฟกัน เป้าหมายของไอซ์เป็นสิ่งที่ นายกรัฐมนตรีคนเก่าแม่งก็แก้ไม่ได้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแม่งก็ไม่แก้และก็แก้ไม่ได้ ขณะเดียวกันขนาดโรมรังสิมันเป็นประธานกรรมาธิการ ก็ยังแก้ได้เท่านั้นแล้วก็แก้ไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าที่จะแก้และขณะเดียวกันรังสิมันโรมเนี่ยก็มีข้อมูลหลักฐานเยอะแยะมากมายแต่ทำไมไม่เอาไปให้ตำรวจทำไมไม่เอาไปให้ตำรวจสอบสวนกลางและถ้าเกิดรังสิมันโรมเอาข้อมูลหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจสอบสวนกลาง ไปให้ผบ.ตร.เพื่อที่จะสืบเสาะเจาะข่าวหาข้อมูลจากกรณีนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากและสำคัญที่สุดรังสิมันโรมกับไอซ์จะต้องเอาข้อมูลจากการอภิปรายทั้งหมด ไปยื่นต่อปปช.เพื่อปปช.จะได้สืบสวนต่อก็จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นคุณดูเป้าหมายอเจนดาของสสเขาให้ดีเพราะฉะนั้นการที่เขาไฟกับกันจอมพลังเป็นเรื่องถูกต้องแล้วมึงจะให้กูไปนั่งไฟกับเขาหาพ่อมึงเหรอ มึงดูข่าวมึงดูให้ดี ฮะอีช้อย ฮะไอช้อยอีหลวย อีช้อยกับตะหลวยเนี่ยมึงดูข่าวมึงดูให้ดีว่าเขามีอเจนดาอะไรเป้าหมายเขาคืออะไรเขาพูดกระแทะเขาพูดเนี่ยขึ้นมาเพื่ออะไร ฮะอีหลวยมึงนี่ เขาตีกันมึงก็ปล่อยให้เขาตีกันมึงไม่ใช่ให้กูไปตีกับเขาอีกทีนึง กูเกี่ยวอะไรกับพวกเขาล่ะกูไม่เกี่ยวอะไรนี่กูก็นั่งอยู่บนภูดูหมูมันกัดกันสิพวกมึงนี่ ขี้ห่ามึงดูข่าวแล้วจะหาพวกอย่างเดียวดูข่าวแล้วก็จะแบบมึงจะต้องมึงต้องยัดเยียดพวกยัดเยียดคนนั้นเป็นพวกคนนี้ยัดเยียดคนนี้มึงยัดเยียดอย่างเดียวมึงจะไปยัดเยียดไม่ได้มึงจะแบ่งข้างแบ่งพวกอย่างเดียวไม่ได้บางเรื่องมึงต้องอยู่บนภูบ้างมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมอีหลวยตลอดแล้วมึงอีหลวยเนี่ยแม่ง มึงฟังดร.มัลลิกามากๆมึงต้องฉลาดให้ทันเกม มึงจะฉลาดทันเขมรอย่างเดียวไม่ได้มึงขนาดเขมรมึงฉลาดขนาดนี้เขมรมึงยังแพ้เลยตอนนี้มึงชนะเขมรยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย ขนาดมึงทำตัวฉลาดฉลาดมึงยังไม่ชนะเขมรเลยตอนเนี้ย นั่นแหละ มึงก็ปล่อยให้เขาไฟกันไปบางเรื่องมึงต้องอยู่บนภูบ้าง มึงไม่ใช่แม่งกระโจนไปงับทุกเรื่อง โอเคจบนะคะ มึงก็นั่งสวยๆมั่งสิอีหลวยอีหลวย มึงก็นั่งสวยๆมั่งอีหลวยอีหลวยแล้วก็อีช้อย แหมมึงเนี่ยจะซุบซิบนินทาอะไรมึงก็นั่งสวยๆมั่งบางทีอ่ะ นั่งหลุยสวยๆ มึงดูพี่สรยุยเขาสิเขามองเกมขาดเห็นไหมแล้วเขาก็เอาไปไฟกันในรายการเลย ต่างคนต่างกระแทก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 ต่างคนต่างแฉต่างคนต่างพูดทีนี้แหละประชาชนจะได้ประโยชน์ประเทศชาติจะได้ประโยชน์เข้าใจหรือยัง นี่ไม่รู้สี่รู้แปดเลยอีหลวยตลอดเลย แม่งมึงจะมาดึงดร.มัลลิกาไปเข้าในเกมทำไมไม่ใช่เกมของกู สวัสดีทุกคน อย่างไรก็ตามแต่ นะ อย่างไรก็ตามแต่แต่อย่างไรก็ตามแต่ อีแก๊ง NGO หมาเน่าทั้งข้องอ่ะอีแก๊ง NGO หมาเน่าทั้งข้องอ่ะ แก๊ง NGO ก็ควรสืบ NGO เนี่ยนะรับเงินมาจากไหน NGO แต่ละคนองค์กรสิทธิ์แต่ละคนเนี่ยรับเงินมาจากใครใครเป็นคนว่าจ้างได้รับเงินเดือนแต่ละเดือนจากผู้ใดเนี่ยอันนี้สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบด้วยทำไมล่ะเอ้า NGO นักสิทธิ์นักมนุษย์อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ปกป้องผืนแผ่นดินตนเองแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไปดราม่าด่าพิธีกรคนนั้นด่าพิธีกรคนนี้เหมารวมพิธีกรคนนั้นเหมารวมพิธีกรโดยที่เขาทำหน้าที่พิธีกรเขาเชิญตัวเองไปออกรายการแม่งก็ไม่ไปออกเขาโทรศัพท์แม่งก็ไม่รับเสือกไปด่าเขาเนี่ยอีพวกนี้เนี่ยมึงแดกเงินเดือนจากใครสมควรจะต้องตรวจสอบอย่างยิ่งว่าก่อนที่จะมาเป็นเนี่ยสมาชิกสภาใดสภาหนึ่งหรือก่อนที่จะมานะเป็นนักสิทธิ์นั่นนักสิทธิ์นี่มึงทำอาชีพอะไรมาก่อนเนี่ยมึงควรจะต้องถูกตรวจสอบมากว่าเงินเนี่ยท่านได้รับจากที่ไหนมาอย่างเช่นเนี่ย โอเคสภาสวสภาสสรับเงินเดือนจากประชาชนนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นะนักสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยรับเงินเดือนจากใครสมมติรับเงินเดือนจากอเมริกาอเมริกาไหนสมมติรับเงินเดือนจาก CIA ของประเทศอะไรเนี่ยหรือไม่คืออย่างเงี้ยมันต้องควรตรวจสอบคือมึงเนี่ย ตรวจสอบคนอื่น ตรวจสอบคนอื่นตรวจสอบปังปังปังตรวจสอบคนอื่นแต่ขณะเดียวกันคนอื่นตรวจสอบมึงแล้วมึงอะดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกไม่ได้อีเจ๊ขณะเดียวกันเนี่ยมึงเนี่ยวิจารณ์คนอื่นได้แต่พอคนอื่นเขาวิจารณ์มึงมึงสักดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกแล้วก็โพสต์นู่นโพสต์นี่อีนี่ก็เชยเขาเล่น TikTok กันอีเจ๊เขาไม่ได้เล่นแล้ว FB สีฟ้าน่ะ มีแต่มิจฉาชีพเต็มไปหมดคอลเซ็นเตอร์เต็มไปหมดไอ้มิจไอ้ FB สีฟ้าเขาไม่เล่นกันแล้วเขาเล่น TikTok อีเน่ โอ้จะโพสต์กระแทกมาถึงดร.มัลลิกาจะโพสต์นั่นโพสต์นี่โพสต์ด่าพิธีกรโพสต์ด่าหนุ่มกรรชัย เขาโทรไปหามึงเป็นร้อยรอบ10 รอบมึงเสือกไม่รับสายเขาแล้วเสือกไปด่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่แฟร์ในสนามนี้เอ้ยอีกระจอก เขาโทรไปมึงก็รับสายสิขณะเดียวกันถึงแม้เขาไม่โทรไปมึงก็เดินเข้าไปช่อง3เลยแล้วมึงก็ขอออกรายการเขาเลยเขาพร้อมที่จะคุยกับมึงอยู่ตอนนี้ต้อนเลยเขาไม่ได้โทรไปง้อมึงอีควาย เขาโทรไปเพื่อที่จะบอกว่ามึงมีความคิดเห็นที่แตกต่างและแตกต่างอยู่นั่นแหละแล้วก็โพสต์อยู่นั่นแหละ เอาอีหาใน FB เนี่ยเชยจะตายหามึงยังโพสต์ได้ที่เขาเชิญมึงไปออกรายการมึงไม่ไปล่ะทำไมมึงกลัวเถียงสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรือไงก็แน่แหละไม่สามารถที่จะเถียงสู้ใครก็ได้หรอกชีวิตมีเหตุผลอะไรไหมชีวิตเจ๊อะ ชีวิตไม่เคยมีเหตุผลอะไรเลยมึงอะ มึงหาเหตุผลให้ได้ก่อนว่าการเป็นสมาชิกสภาไม่ว่าสภาล่างสภาบนเนี่ยหน้าที่มึงคืออะไร มึงตามหาแต่เสรีภาพตามหาแต่สิทธิ์ไม่ว่าสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยสัตว์มึงตามหาสิทธิ์ แต่มึงรู้หน้าที่มึงไหม มึงเรียกร้องแต่สิทธิ์แต่มึงรู้หน้าที่มึงไหมอีเจ๊ ฮะ เรียกร้องเอาแต่สิทธิ์เรียกร้องเอาแต่สิทธิ์สิทธิ์คนนั้นสิทธิ์คนนี้สิทธิ์ของตัวกูสิทธิ์ของนั่นสิทธิ์ของนี่มึงเคยเรียกร้องให้สิทธิ์ประเทศชาติบ้างไหม และเคยเรียกร้อง สิทธิ์ต่อการดำรงอยู่ของประชาชนทั้งประเทศบ้างไหมมึงเคยเรียกร้องสิทธิ์ให้กับประชาชนชาวไทยไหมขณะเดียวกันนอกจากจะเรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องแต่เสรีคำถามก่อน มึงเคยรู้หน้าที่มึงไหมแล้วหน้าที่คืออะไรแล้วรู้ไหมว่าเป็นสมาชิกสภานะหน้าที่ต้องทำอะไร เจ๊รู้บ้างไหม ฮะอีเจ๊ เอาอีหานี่ ทำไมกูจะด่าว่ามึงอะดังขึ้นมาจากการตามหาผัวหายแล้วมันผิดตรงไหนผิดจากข้อเท็จจริงอะไร ฮะ มันผิดจากข้อเท็จจริงตรงไหนอีกกระเทยคนไหนที่มาปีนกระแสเรื่องนี้ไหนมึงถามกูสิ ก็มึงดังมาจากการที่มึงมาตามหาผัวหายแล้วก็หาผัวก็ไม่เจอแล้วมึงก็เลิกหา แล้วดร.มัลลิกาพูดผิดตรงไหนกูไม่ได้พูดผิดนี่ ดร.มัลลิกาไม่ได้พูดผิดกูพูดผิดตรงไหนไหนกูพูดผิดตรงไหน เอาอีหานี่ แล้วอีนักสิทธิ์คนไหนอีนักเสรีคนไหน อีกคนที่คอเอาคนไหนที่คนที่ด่าดร.มัลลิกาก็อีกคนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วกลับประเทศไม่ได้ แล้วมึงก็ด่าดร.มัลลิกากูถามมึงหน่อย มึงซึ่งหน้ากูเลยมาเลยให้กระเทยทั้งหลายมึงมา ให้กระเทยประวินมึงมาเอาอีห่านี่ สิ่งที่กูพูดเนี่ยมันผิดตรงไหน ก็คนเรามันต้องที่มีที่มาที่ไปในวิกิพีเดียมึงค้นดิวิกิพีเดีย ในวิกิพีเดียเนี่ยอีหมึกนั่นน่ะ มันก็มาดังมาจากการที่ผัวมันหายแล้วก็หาผัวไม่เจอ จากนั้นนายกรัฐมนตรีของอีทักษิณแซ่อวยเนี่ยมาอยู่ในประเทศนี้6 คนมันยังไม่เคยตามหาเลย นั่งอยู่ในสภา หาอีหมึก ทำไมกูจะเรียกมึงว่าอีหมึกมีปัญหาอะไรไหม เอาอีนี่ มึงไม่ต้องไปออกรายการใครมาออกรายการดร.มัลลิกาโชว์นี่แหละมาออกรายการที่ดร.มัลลิกากูจะสัมภาษณ์มึงเอง อีเจ๊กูจะอีหมึกกูจะสัมภาษณ์มึงเองอีหมึก ฉันจะสัมภาษณ์เธอเอง จะสัมภาษณ์เรื่องกูจะสัมภาษณ์เรื่องผัวมึง ว่ามึงสงสัยใครอุ้มไปแล้วทำไมมึงไม่สงสัยต่อกูจะถามแค่นี้แหละ อันที่สองมึงมาเป็นนักสิทธิ์ได้อย่างไร เป็นนักสิทธิ์เนี่ยสืบเนื่องจากอะไร คุณเป็นนักสิทธิ์ ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยตามหาผัว ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอและก็ไม่เจอมึงจึงสามารถ เข้ามามีบทบาทในสังคมและเขาเชิญไปเป็นนักสิทธิ์แล้วมึงก็เป็นนักสิทธิ์และตอนเป็นนักสิทธิ์มึงแดกเงินเดือนใครจากนั้นปุ๊บมึงมีชื่อมีชั้น มีกระแส จึงเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกสภาถูกเชิญไปเป็นสว กี่สมัยก็ตามแต่วันนี้ได้เป็นต่อในนามของกรรมการสิทธิ์ในนามอะไรก็ตามแต่ได้เป็นต่อ คำถามคือรับเงินเดือนจากใคร รับเงินเดือนจากภาษีประชาชนใช่ไหมใช่ และหน้าที่คืออะไร หน้าที่คือทำหน้าที่ผ่านกฎหมายในสภาใช่หรือไม่ใช่ แล้วทุกวันนี้ผ่านกฎหมายอะไรให้ประชาชนหรือยังยัง ทุกวันนี้ผ่านกฎหมายอะไรสวมึงอะ เวลาตามหาสิทธิ์ คุณต้องตามหาหน้าที่ของตัวเองด้วยมึงเรียกร้องแต่สิทธิ์เรียกร้องแต่เสรีภาพแต่เสือกไม่ทำหน้าที่พลเมืองไทยไม่ทำหน้าที่ของตนเองคำถามก็คือว่ามึงเรียกร้องเอาอะไรมึงเรียกร้องต่อตนเองด้วย เรียกร้องต่อเสียงในหัวของตนเองด้วยว่า นอกจากได้สิทธิ์ได้เสรีภาพ คุณต้องทำหน้าที่ด้วย การเป็นสมาชิกสภา การเป็น NGO การเป็นองค์กรอิสระ การที่พวกคุณใช้โซเชียลมีเดียการที่คุณมีไมค์ใส่ใต้ปาก คุณมีสิทธิ์ในการที่จะเสียงดังมากกว่าคนอื่นเพราะคุณมีตำแหน่งตำแหน่งคือสมาชิกสภา ตำแหน่งคือกรรมการสิทธิ์ตำแหน่งคืออะไรนั่นแหละตำแหน่งที่คุณดำรงอยู่มันเป็นตำแหน่งทางสากล ที่เขายอมรับกัน ในเมื่อตำแหน่งที่เป็นสากลคุณต้องทำหน้าที่พลเมืองตามตำแหน่งนั้นคำถามคือทำอะไรมึงทำอะไร เอาอีเน่ เสือกเอาทัวร์มาลงดร.มัลลิกามึงนึกมึงรู้จักกูน้อยไปซะละ แล้วมึงจะเอาทัวร์ไปลงพี่หนุ่มกรรชัยหาพ่อมึงเหรอ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาถูกต้องแล้ว เขาเชิญพวกมึงไปทำไมมึงไม่ไปเขาเชิญกูไปกูว่างกูก็ไป ในเมื่อกูไปกูมีสิทธิ์พูดในเมื่อมึงไม่ไปมึงมีสิทธิ์พูดแต่มึงไม่รับโทรศัพท์แล้วมึงก็ไม่ออกไปพูด แล้วมึงพูดอยู่บนเฟซมึงพูดอยู่บนสีฟ้านั่นน่ะนี่อีห่าเขาเชยจะตายแล้วไอ้ FB สีฟ้าเขาไม่เล่นกันแล้วมีแต่คอลเซ็นเตอร์เล่นอีนี่ รีพวกนักข่าวนักสื่อสารมวลชนอะไรก็ตามแต่ อีหยุมอีแหยมอะไรก็ตามแต่ที่มึงพูดมากูมีเบอร์โทรศัพท์มึงมีโทรศัพท์กูมึงโทรมาอีนี่ ไอ้หยุมอีแหยมทั้งหลายน่ะมึงโทรมาหากูมึงโทรมาหานี่ มึงโทรมา มีเบอร์กูนี่มึงโทรมา มึงจะโพสต์แทรกกูหาพ่อมึงเหรอ โอเคจบ และสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดไปทั้งหมด ลิปสติกทาปากสีเบอร์3ใช้ซิเบอร์3นะคะลิปสติกใช้เบอร์3บวกกันกับ lip tint เบอร์นี้เพราะฉะนั้นใช้2สีนี้ประกบกันแล้วคุณเนี่ยจะปากแซบโอเคนะคะใครอยากจะปากแซบปากสวยใช้2สีนี้นะคะ ซื้อไป1ตะกร้าวอลลี่เอส1สีเบอร์3และอีกตะกร้าหนึ่งจะเป็น lip tint นะคะเพื่อที่จะบำรุงปากเป็นเซรั่มเบอร์นะคะ pink สี pinky สี pink โอเคนะคะซื้อ2สีนี้ประกบกันจะเป็นแบบสวยแบบดร.มอลลี่ สวยแบบดร.มอลลี่2สีนี้ประกบกันอยู่ที่ปากนะคะเมื่อทาแล้วนะคะคนเนี่ยจะดูที่ปากเราว่าปากเราจะแซ่บขนาดไหนคอนเทนต์เราจะแซ่บขนาดไหนแต่ปากเราต้องไม่ซิดคอนเทนต์เราแซ่บปากเราต้องไม่ซิดเมื่อมึงปากซิดต่อให้คอนเทนต์มึงแซ่บ มันก็จะไม่แซ่บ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 เฟอร์